ของใบตองไหมคะ เห็นเส้นริ้วของใบตองไหม เห็นไหมคะลูกมันเป็นเส้นใช่ไหมคะเวลาที่เด็กๆเช็ด เวลาที่เช็ด เราเช็ดทางไหนคะ เช็ดทางลงลงไปตามเส้น เช็ดลงไปตามเส้นของใบตองนะคะเราจะไม่เช็ดทวนไปอย่างนี้เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเราถึงไม่เช็ดทวน เพราะอะไร เพราะถ้าเราเช็ดทวนนั้นจะทำให้นวลใบตองยังอยู่ที่ใบตองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเช็ดเราจะต้องเช็ดไปทางลง นี่ เช็ดให้เลี่ยมเลยเพราะว่าใบตองนี้เราต้องนำไปใส่อะไรคะ นำไปใส่อาหารถ้าเราไม่เช็ดเป็นไงใบตองจะสกปรกไหม สกปรกนะคะ เสร็จแล้ว เมื่อเช็ดเลี่ยมแล้วนะคะ ไม่ดูไม่ฟังเลย ไม่ฟังเลย เมื่อเช็ดได้แล้วนะคะนักเรียนกะขนาด เอาทรงกลมก่อนนะคะดูทรงกลมก่อนทรงกลมนี้เราลองวางถ้วยนะคะเมื่อวางถ้วยแล้วเราจับให้ใบตองเหลือจากถ้วย นะเกินออกมาจากถ้วยประมาณ1 เซน แล้วเราก็ฉีก เห็นไหมคะ ฉีกกี่ชิ้นคะ ฉีกกี่ชิ้น2 ชิ้นใช้ใบตอง2 ชิ้นใช่ไหมคะลูกแล้วเวลาวางนะคะเวลาที่เราจะวางใบตองเรากรีดวางท่าไหน วางเวลาเรากรีดเป็นวงกลมนี้เราใช้ตรงนี้ก่อนสามารถที่จะวางไป ตามแนวยาวได้นะคะ จากนั้น ทำไงคะ เอาแบบวาง ถ้าเด็กๆไม่มีมีดเราก็ใช้อะไรวาดก่อนคะ ใช้ดินสอวาดนะคะ ใช้ดินสอวาด วาดโดยกลมเลยของถาไอของถ้วยนะคะ แล้วที่คุณครูมีมีดคุณครูก็ใช้อะไรคะ ใช้มีดกรีด ใช้มีดกรีดเลย เป็นกี่ชิ้น กี่ชิ้นคะ เป็น2 ชิ้นใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เด็กๆวาง นะคะเวลาที่เราจะวางสำหรับ เวลาที่เราจะวางสำหรับเย็บกระทงใช่ไหมคะนักเรียนเห็นใบตองเห็นเส้นไหมคะลูก เห็นเส้นใช่ไหมเห็นทางของเส้นใช่ไหมคะให้ระวาง สับหว่างกัน ให้ระวางสับหว่างกันเลยนะคะสับหว่างกัน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็วางเอาด้านที่เป็นด้านอะไรคะ ด้านนวลใช่ไหมคะเอาด้านนวลกับด้านนวลซ้อน เห็นไหมคะก็จะได้เป็นสองข้าง จากนั้นให้นักเรียนจับอะไรที่คุณครูบอกเมื่อกี้นี้ จับมุม หักใช่ไหมคะลูก หักมุมไปเลย1 ใน 3ของจำนวนที่เป็นอะไรคะความกว้างของใบตอง มุมที่หนึ่งต่อจากนั้นทำอะไรต่อ เอาไม้กัดกัดด้านในเห็นไหมกัดไหมคะ เรากัดไปเลย เสร็จแล้วกี่มุม หนึ่งมุมใช่ไหมคะต่อจากนั้น เรามุมที่สองคือมุมไหนคะ มุมตรงกันข้าม ใช่ไหมคะมุมที่เป็นตรงกันข้ามกันเราก็จับเหมือนเดิม พับจีบเข้าไปนะคะแล้วก็ใช้อะไรต่อ ไม้กัด ได้กี่มุมแล้วเอ่ย กี่มุมแล้วคะ สองมุมใช่ไหมคะต่อไปทางที่ใดเราก็เอามุม ที่สามก็คือตรงไหนคะระหว่างกลางใช่ไหมลูกระหว่างกลางของสองมุมนี้มุมตรงกลางนี้จับเข้ามา นี่ใกล้แล้วได้กี่มุมแล้วเอ่ย กี่มุมแล้วคะ น่าได้สามมุมแล้วใช่ไหมคะลูกต่อไปมุมสุดท้ายมุมที่สี่ก็คือตรงกลางใช่ไหมคะตรงกลางระหว่างมุมที่หนึ่งและมุมที่สอง นะคะตรงกลาง ครบหรือยังคะ ครบแล้วทีนี้ได้หรือยังกระทงกี่มุม สี่มุมอันนี้เป็นทรงอะไรคะ ทรงอะไรลูกทรงกลมใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูทรงเหลี่ยมที่เราสามารถใช้ใบตองที่เป็นอะไรคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เราก็กะใบตองพอประมาณนะคะลูกกะใบตองให้พอประมาณ นะคะแล้วก็ฉีกสองชิ้นให้มีจำนวนทำไมคะให้มีขนาดที่เท่ากัน เหมือนเมื่อกี้นี่เลยที่คุณครูให้ดูภาพไปก่อนนะคะ เท่ากันแล้วทั้งกี่ชิ้นคะ2 ชิ้นใช่ไหมลูกจากนั้นให้ทำอะไร วางเป็นยังไงคะ วางทับกันใช่ไหมคะให้เหมือนอะไรลูก ง่ายๆก็คือเหมือนเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ วางทับกันนักเรียนเห็นส่วนที่เกินมาไหมคะ เห็นไหมคะลูกเมื่อเห็นแล้วให้ทำอะไรคะ ตัด ส่วนที่เกินออกไป ตัดส่วนที่เกินออกไปเลย เมื่อตัดแล้วเราจะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมอะไรคะนี่ สี่เหลี่ยมอะไรคะลูกสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเวลาเราวางเหมือนที่คุณครูบอกแล้วว่าให้วางทางของใบตองให้มันสลับกันนะคะเพื่อที่จะกันไม่ให้ใบตองฉีกขาดได้ ทีนี้เราจะมาดูถึงการขึ้นมุมนะคะ เห็นมุมสองข้างนี้ไหมคะลูก เห็นทั้งสองมุมไหมคะ ให้นักเรียนจับตรงกลาง ให้ได้กึ่งกลางใช่ไหมคะเราทำมุมให้ได้ตรงกึ่งกลาง นี่ เห็นไหมลูก ให้ได้ตรงกึ่งกลางนะคะ จากนั้นก็ใช้ ไม้กัดกัดเหมือนกันเลยกัดด้านใน อันนี้ได้หนึ่งมุมแล้วนะคะ ต่อไป มุมที่สองก็เหมือนกันเหมือนกับอันที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะคือเรา ทำมุมตรงกันข้าม ได้สองมุมแล้วนะคะต่อไปมุมที่สามก็เหมือนกันช่วงระหว่างกลางนะคะของมุมแหลม นะคะและเหลือมุมสุดท้ายเห็นไหมคะสองมุมทั้งสองข้างนี้เราก็จับไปตรงกลางเลยมุมสุดท้าย ถ้าไม้กัดยาวเกินนะคะให้นักเรียนตัดออก เป็นยังไงคะแล้วเราก็เสร็จแล้ว เห็นไหมคะว่ายากไหมเอ่ย ยากไหมคะระหว่างวงกลมกับสี่เหลี่ยมอันไหนง่ายกว่ากัน อันไหนง่ายกว่ากันคะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจะกัดได้ง่ายกว่านะคะสี่เหลี่ยมจะกัดได้ง่ายกว่าทำได้ไหมคะ คิดว่าทำได้ไหมถ้าทำได้นักเรียนลงมือทำเลยนะคะวันนี้คุณครูขอ2อย่างนะคะ คืออย่างวงกลมและก็อย่างสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อกี้นี้เพื่อนเพื่อนบอกถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้แม็กใช่ไหมคะลูก การใช้แม็กนะคะจะไวมากนะคะถ้าเราทำกระทงที่ใช้แม็กเนี่ยจะไวแต่ว่าสาเหตุที่ไม่คุณครูไม่ อยากให้นักเรียนใช้เพราะว่า แม็กเป็นยังไงคะย่อยสลายยากไหม ยากใช่ไหมคะแถมเป็นจำนวนที่เล็กถ้าเด็กๆรับประทานอาหารหรือใส่อาหารลงไปถ้ามันหลุดออกมาอาจจะเข้าไปที่ไหนคะ เจ็บคอเข้าไปในคอได้ด้วยนะคะ คุณครูถึงได้ไม่อยากให้นักเรียนใช้แม็กให้นักเรียนใช้ไม้กัดแทนเด็กๆลงมือปฏิบัติได้เลยค่ะ ลงมือทำเลยนะคะใช้กระทง2อย่างวันนี้ขอเป็น2อย่างนะคะ